ฮัลโหลเธอ นี่ ไส้กรอก เห็นที่ไทยแบบฮิตกินไส้กรอกแดงกันนะเพื่อนๆ อันนี้นี่ก็คือซื้อมากินครั้งแรกเลยนะคะ ไอ้ไส้กรอกแบบเนี้ย เอาจริงๆมาออสเตรียนี่ก็5 ปีละ แต่ว่าไม่เคยกินไส้กรอกแบบนี้เลยค่ะ วันก่อนที่กินมันจะเป็นสีขาวๆเนาะ อันนี้หน้าตามันเหมือนไส้กรอกไทยไส้กรอกแดงเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทอดกิน ทุกคนคิดว่า <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ย มันจะรอดเหมือนไส้กรอกแดงเราไหมอ่ะ สามีไม่ให้ซื้อหรอกเพราะนางไม่ชอบกิน กลิ่นเหมือนเลยเพื่อนๆ เหมือนบ้านเราอ่ะ เฮ้ยเหมือนนะ ว่าไป นี่เดี๋ยวจดเลยอ่ะ เหมือนไส้กรอกไทยเลย แล้วก็ไม่เค็มจัด ยำน่าจะอร่อย แต่ว่าเราจะมาทอด ทดลองก่อน 3 อัน อร่อย เห็นเขาทำสีแดงอ่ะ ที่ฮิตกันอ่ะ แล้วสีนี้มันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องมารอดูนะเพื่อนๆเนาะ ของมันลองกันได้ น้ำมันน่าจะร้อนแล้วเพื่อนๆ อันนี้ดีกว่า อันนี้ยาว ไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จไหม เอา น้ำมันร้อนยังไงวะ มันคือเสียงแบบเสียหนึ่ง ร้อนเงียบๆ มันจะกลายเป็นแบบไส้กรอกทอดธรรมดาไหมอะ มันจะไม่ได้กรอบเหมือนเขาไหมอ่ะ โบยคืออยู่เด้เขาเริ่มบานแล้วนะทุกคน นี่ถ้าสามีนะ <laughs> เห็นนางจะต้องส่ายหัวแบบ ฝรั่งเขาไม่ทอดมั้งเขาย่างค่ะ นี่ทุกคนดูผลผลิต เขาบอกว่าให้ทอดใช่ไหม แล้วก็ให้ตักพักไว้ แล้วเอาไปทอดรอบสองใช่ไหมคะ ไอ้ที่กรอบๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง อันนี้เราทอดรอบแรกนะ เดี๋ยวเราเอานางพักไว้ก่อน เออ น่ากินเด้อ ว่าไป เดี๋ยวเราจะทอดรอบสองเพื่อนๆ มันยังไม่เย็นดีนะ มันแค่แบบ มันก็เย็นแต่มันยังมีความอุ่นๆอยู่อะค่ะ แต่ว่าเราไม่อยากรอแล้วเราหิว มันเป็นไส้กรอก ไส้กรอกหนังกรอบๆอะค่ะเพื่อน ไส้กรอกอะไรนะ แต่มันไม่ได้รมควันนะ มันไม่ได้เป็นกลิ่นรมควัน แต่ว่าหนังมันจะกรอบๆ เหมือนในเซเว่นอะ เออ มันเหมือนไส้กรอกในเซเว่น ไม่ใช่ไส้กรอกแดง เพราะถ้าไส้กรอกแดงมันจะต้องไม่กรอบนะหนังมันอะ เออ แต่อันนั้นหนังมันกรอบ แต่ว่าเราหั่น <laughs> เราบั่งมันไม่ถูกอะไม่สวยเองอะ รอบหน้าฉันจะไม่ให้เธอแบบเป็นหน้าตาแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดู เราจะทอดจนมันแบบใกล้จะไหม้เลยดูซิว่ามันจะกรอบไหม เราคิดว่าเราน่าจะโอเคแล้วล่ะเพื่อนๆ เราไม่รู้ว่ามันจะกรอบไหมนะ แต่ว่าสีมันนะคะมันจะขิดแล้ว <laughs> กลัวมันไหม้เราก็แบบกลัวมันกินไม่ได้อะ คิดว่าน่าจะพอละ แต่มันก็มีสัมผัสแข็งๆเหมือนกันนะคะ หรือมันยังร้อนอยู่ เราว่าเราพอดีกว่า <laughs> ก่อนที่มันจะกินไม่ได้ไปกว่านี้ ไม่มีประสบการณ์การทอดไส้กรอก แบบนี้นะคะเหมือนที่เขาฮิตๆกันไอ้กรอบๆเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันเย็นแล้วจะดูมันจะกรอบไหม <laughs> โอ้ยน้ำมันมันฉ่ำมาก มันร้อนอะทุกคน ใช้มือ มาชิมก่อนนะ เออ มันกรอบปะวะ ไม่แน่ใจ หรือมันต้องรอให้มันเย็น มากินข้าวเลยแล้วกัน หิวอะ ที่ว่าไม่รอไม่ใช่อะไร หิวมากเลย 2 โมงครึ่ง หรือมันจะกรอบ มือล้างแล้วนะ เล็บสั้น <laughs> บ้านนี้ไม่ไว้เล็บยาวค่ะ ใช้เล็บสั้น เพราะว่าใช้มือทำกับข้าวตลอดเลย เล็บยาวไม่ไหว ไม่สันทัด ไม่ถนัด จริงๆกินมือก็ไม่ค่อยถนัดด้วยแหละ แต่ว่ามันหยิบน้ำมันเปื้อนแล้วไง ก็เลยกิน <laughs> กรอบนอกนุ่มใน เออ ต้องใช้คำว่ากรอบนอกนุ่มในสิเนาะ แต่มันไม่ได้กรอบแข็งเหมือนไส้กรอกแดงค่ะ ที่เคยกินอะ <laughs> ตาย เดี๋ยวต้องใช้ช้อนเหมือนเดิมถูกต้องละ ไม่รอด อีกหนึ่งมือก็คือจับกิน อันนี้ดีกว่า <laughs> ดีกว่า โอเค เหลือตั้งสองอันนะ กรอบนอกนุ่มใน ฟังเสียง <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย